ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เดือนเพ็ญสิมาสัมภาษณ์แม่ผู้เป็นผู้เพิ่นกินโสมละดีเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ
แม่ชื่อแม่หยังก่อคะ
ชื่อแม่จู
ชื่อแม่จูอยู่บ้านโนนวังเยี่ยม
อยู่บ้านโนนเยี่ยม
ค่ะ แม่จูตะกี้เข้าเจ้ามาตรวจสุขภาพเพิ่นเนาะค่ะ
อืม
มาตรวจมะเร็งปากมดลูกอยู่อนามัยเนาะค่ะ แม่ไปหาเพิ่นไปอนามัยหมอบอกว่าจั่งใดก่อแม่
หมอบอกว่าเป็นเชื้อราในปากมดลูกหั้นนะ
จ้าเพิ่นก็เลยนัดให้ไปไสก่อจ้า
อั่น เพิ่นเลยนัดไปโรงบาล โรงบาลบึงกาฬ
บัดนี้ยังบ่ทันได้ไปแม่นบ่คะ
ก็ บ่ทันได้ไป
มีคนมาแนะนำให้กินโสมบ่คะ
มีคนมาแนะนำกินโสมนั่นล่ะ
กินตัวใดจ้าแม่ แม่ยกขึ้นมาเลยนี่
<chuckles>
ยกขึ้นมาทีละขวด
อันนี้
จ้าแม่เพิ่นจึงมากินโสมตัวนี้เนาะค่ะเนาะโสมเพื่อสุขภาพเนาะค่ะ กิน3 ขวดเนาะค่ะ แม่เพิ่นกินคู่กับอายาลา
สามขวดคู่กันคู่กัน
จ้าแม่กินโดนปานใดจ้า
โอ้ยบ่ทันพอเดือนนะ
แม่กินบ่ทันพอเดือนว่าซั่นจ้าแล้วบัดนี้แม่ก็ตัดสินใจไปโรงพยาบาลบ่จ้า
ไปโรงบาลไปตรวจอีกนะ
ไปตรวจอีกเทื่อนึงบัดนี้หมอบอกว่าจั่งใดจ้า
หมอว่ามันบ่มีหยังแล้วเพิ่นว่า
อ๋อมดลูกก็แห้งดีบ่คะ
มดลูกก็แห้ง
บ่มีกลิ่นบ่เปียกบ่ชื้นบ่คะ
บ่
จ้า
หมอถามอยู่ว่ากินยาอิหยังมาเพิ่นว่า <chuckles> กินอิหยัง
อ๋อแต่ว่าบ่ได้บอกหมอบ่คะ
กินอิหยังมาเพิ่นว่า <chuckles> ก็บ่ได้บอกหมอ
ค่ะ แม่เพิ่นก็เป็นคนเว้าบ่เก่งเนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณค่ะ
อืม